เจียงฮ่าวทำไรไม่ถูกตอนนี้ฉันควรทำอะไรดีเจียงฮ่าวอดไม่ได้ที่จะถามตัวเองตอนนี้ถ้าฉันต่อยเธอแล้วเอาเด็กหญิงตัวเล็กๆจากผู้หญิงคนนี้กลับคืนมาตอนนั้นคงโดนคนอื่นเข้าใจผิดไปแน่ๆเลยน่าอาย มันดูเหมือนไม่ใช่ทางเลือกสุดท้าย ยังไงก็ตามเธออยู่เคียงข้างฉันไม่ต้องตกใจเมื่อคิดเช่นนี้สมองของเจียงฮ่าวก็ทำงานด้วยความเร็วที่รวดเร็วและเริ่มหาวิธี ในเวลานี้ ทหารคู่หนึ่งกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ข้างสัญญาณไฟจราจรที่สี่แยกข้างหน้า เมื่อเห็นฉากนี้ดวงตาของเจียงฮ่าวก็สว่างขึ้นในเวลานี้เมื่อไฟแดงขึ้นรถบัสของเจียงฮ่าวต้องหยุดในเวลานี้ รถบัสของเจียงฮ่าวอยู่ห่างจากทหารที่ปฏิบัติหน้าที่หกสิบหรือเจ็ดสิบเมตร หญิงค้ามนุษย์ข้างเจียงห่าวเห็นทหารประจำการ และมีร่องรอยความสับสนในดวงตาของเขา เจียงฮ่าวเหลือบมองไปที่พวกค้ามนุษย์ที่นั่งในที่นั่งของเขาอย่างเงียบๆและในเวลาเดียวกันเขาก็เปิดตัวทักษะโทรจิตพันไมล์ทันใดนั้นคลื่นพิเศษก็ปะทุขึ้นจากปากของเจียงฮ่างและไปหาทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ ซุนเจิ้งยี่ปฏิบัติหน้าที่ทหารของเขา ในเวลานี้จู่ๆก็มีเสียงเข้ามาในหูของเขาพี่ปิงมีพวกคามนุยอยู่บนรถบัสตรงสี่แยกซ้ายมือคุณ เธอกอดเด็กหญิงอายุสามหรือสี่ขวบและนั่งในที่นั่งที่สามทางด้านซ้าย เด็กคนนั้นชื่อยี่เสี่ยวเป่ยมาเอาตัวเธอใครคำถามเข้ามาในสมองของซุนเจิ้งยี่ จากนั้นเขาก็มองไปรอบๆด้วยความสงสัยและดูเหมือนจะกำลังมองหาบางอย่าง แต่เขาไม่พบอะไรเลยในเวลานี้ ซุนเจิ้งยี่มองรถบัสที่อยู่ไม่ไกลโดยไม่รู้ตัว ทหารที่อยู่ข้างหลังเขาทั้งหมดมีสีต่างกัน และพวกเขาก็พูดออกมาด้วยหัวหน้าคุณได้ยินไหมขณะที่เสี่ยวหวางพูดคนอื่นๆก็ตกใจรายงานหัวหน้าฉันได้ยินเช่นกัน ฉันได้ยินคนพูดว่ามีคนค้ามนุษย์อยู่บนรถบัส หัวหน้าอยากไปดูไหมซุนเจิ้งยี่ลังเลเล็กน้อยในตอนแรก แต่ถ้าพี่น้องหลายคนได้ยินก็น่าจะลองดูสำหรับสิ่งที่เสียงเพิ่งพูดไปนั้นจริงหรือเท็จ ซุนเจิ้งยี่รู้สึกว่ามันเป็นความจริง แต่จะจริงหรือไม่นั้นเขาต้องตรวจสอบไม่อย่างนั้นเขาจะไม่สบายใจ ในเวลานี้ซุนเจิ้งยี่พูดกับชายคนหนึ่งวังเถินไปกันเถอะสั่งรถให้จอดข้างทางแล้วรับการตรวจสอบตกลงคนอื่นๆตามฉันมาเพื่อตรวจสอบใช่ทหารฝึกหัดในจีนนั้นคุ้มค่าแถวนั้นนิ่งและเป็นระเบียบ ขณะที่วังโชรินวิ่งไปที่รถบัสเขาทำท่าทางให้หยุดรถแม้ว่าคนขับรถบัสจะสงสัยแต่เขาก็ยังทำเหมือนเดิม เจียงฮ่าวเห็นสิ่งนี้ปากของเขายกขึ้นเล็กน้อยซุนเจิ้งยี่วังเถินบทสนทนาระหว่างทั้งคู่เจียงห้างได้ยินทุกอย่างด้วยหูของเขาสำหรับพวกค้ามนุษย์ที่อยู่ถัดจากเจียงห่าวเมื่อเห็นสถานการณ์นี้ ใบหน้าของเขาก็แข็งทื่อขึ้นทันทีและหัวใจของเขาก็รู้สึกไม่สบายใจมากขึ้นไปอีกคนอื่นๆในรถส่งเสียงดังประหลาดใจหรืองุนงงและมีสีหน้าที่แตกต่างกันในเวลานี้ซุนเจิ้งยี่พาคนไปด้านหน้าตบประตู คนขับสังเกตเห็นและเปิดประตูในสายตาของทุกคนซุนเจิ้งยี่พาคนขึ้นรถขออภัยเรากำลังดำเนินการขอให้ทุกคนนำบัตรประจำตัวประชาชนออกและรับการตรวจสอบแม้ทุกคนจะมีข้อสงสัยมากมายแต่ก็ยังมองหาบัตรประชาชนอยู่ ไม่นานทหารก็เริ่มตรวจสอบทีละคนซุนเจิ้งยี่เริ่มตรวจสอบแถวทางด้านซ้าย